มาให้เรียบร้อยแล้วเอานี้ ไม้สักเนี่ยเลื่อยจนหมดก่อนค่อยค่อยเปลี่ยน
เอาเลยให้หมด
ถ้าสมมติมีไม้อื่นมาไม้มีน้ำแข็งค่อยเปลี่ยนเพราะมันใช้เวลาบ้างนิดหน่อย เวลาใบใหม่มา ระวังด้วยสิเด้อ เวลาใบใหม่มาอย่างเงี้ย
อืมหั่นไว้
ฟันใหม่มามันจะมันจะกลับกันเด้อ เดี๋ยวเอาออกเอาออกแต่ว่าฟันไปคนละทาง เห็นนะ หันหน้ามาเหมือนกันแต่ว่าฟันไปคนละทาง
ครับเออใช่
อ่า นะ ถ้าต้องทำเงี้ยถ้าสมมติใบใหม่ปุ๊บกินเลย ครับ
อ๋อครับครับ
อ่าไปทางเดียวกันเลยทีนี้
อ่าอ๋อครับได้
อ่าทุกอันเลย ฟันถี่ผมไม่ได้ปิ้นให้นะ
ครับ
อ่าโอเค เก็บ
ก็เหมือนใบเลื่อยหมูแล้วร้อนเนี่ย
อ่าเก็บกระหมุนเนี่ย
เลื่อยสุพรรณ
ไม่ได้กลับด้าน
ครับ ใช่ มันจะกลับด้านเลยเลยเอ้ยไปยังคือบ่เข่า แม่นแล้วจะออกข้างหลังมันเลย เห็นบ่ อันนี้ยังไม่ได้เปิด เวลาใส่ปุ๊บ ได้ใบมาแล้วใส่นี่เลยขวาก่อน ฝั่งนี้จะเอานี่เป็นหลัก สายพานนี่มันจะตึงอยู่แล้ว เว้นแต่หย่อนจริงๆอันนี้คือตัวตึง ตึงได้
อ๋อมันเลื่อนได้ตรงนี้
อ่าแต่จริงๆแล้วเอาอันนี้เป็นหลัก ฝั่งนี้นะ
ครับ
ถ้าสมมติว่าฟันออกฟันเข้าเนี่ยเอาตึงเออทำฝั่งนี้เป็นหลัก
ผมออกไปเข้าฝั่งโน้น
อ่าเดี๋ยวอธิบายให้เอาเวลาใส่ต้องฟันใส่ทางโน้นแล้วก็ใส่ล่าง ใส่ล่าง อ่าอันนี้มันมีชนข้างหลังอยู่แล้วเซฟอยู่แล้ว อ่า เวลาใส่ปุ๊บหมุนฝั่งนี้นิดนึง ถ้าเข้าปุ๊บเข้าปุ๊บเราจะหมุนฝั่งนี้นะเครื่องฝั่งนี้นะ
ครับ
ฟันไปงี้ไง
ครับครับ
นะ เอาแค่เข้าเฉยๆ เข้าแล้วปุ๊บมันหมุนมาอย่างนี้ มันจะวิ่งเข้าเลยนะ
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเข้าเอง
อ่า ไปเป๊ะ นะ อันนี้คือตัวตึง ตึงใบเนี่ย
ครับ
ขันนี้นะเข้า
เป็นใบ
อ่าไม่ต้องขันไม่ต้องขันนี่ออกเยอะนะ ไม่ต้องขันจนหลวมโลเละนะ เอาแค่พอรู้ว่าอ๋อเราคลายนิดเดียวมันไปอยู่แล้ว
พอล้มล้ม พอหลวมหน่อย
อ่า มันต้องหลวมมากเอานิดเดียวเอาเป็นมิล
อันนี้ ครับ
อ่าเร่งนี้เอาเป็นมิล
อ๋อเลยเป็นมือ
อ่าถ้าสมมติว่าฟันออกมานี่ ฟันออกมานี่เอาตัวนี้เข้าไป
ครับ
เอาเฉพาะตัวในเนี่ย เนี่ยเอาตัวเนี้ยคลายนี่ออกตัวนี้เข้าไป
อ๋อดันตัวนี้เข้า
อ่าเนี่ย งัดเข้าไปแล้วก็ล็อก อันนี้ไม่ต้องขันเยอะถ้ามีเหล็กอะไรก็
งั้นหน่อย
นิดเดียวเอามิลเดียวสองมิลอย่าพูดเป็นขีดอย่าพูดเป็นเอาเป็นมิล
เป็นมิล
มิลหนึ่งจะไปเยอะเลยเพราะว่าอันนี้มันกว้าง
อ่า
ยกเว้นฝั่งนี้จะออกจริงๆเนี่ย เรายืนดูอย่างเงี้ยแล้วมันออกมานี่เลย อ่าฝั่งนี้ก็เอาเข้าเหมือนกันนิดเดียวส่วนมากมันจะไม่เข้าส่วนมากมันจะออก สาเหตุที่ออกนี่คือมันถอยได้ เนี่ย เพราะว่าเราล็อกไว้แล้วแต่ว่าไม่รู้เกิดมันตึงเนี่ยมันมันกระชากไง มันเป็นไม่ได้ นะเดี๋ยวผมอธิบาย ตัวนี้
เอาไม้มา
ถอนเลื่อยทุกตัว อย่าใช้น้ำนะ ไม่สนับไม่สนับสนุนให้ใช้น้ำนะต้องใช้น้ำมันน้ำมันเก่าน้ำมัน น้ำมันหยอดเครื่อง ราคาถูกๆประมาณสักร้อย ประมาณเจ็ดสิบบาท จะรอนเหลือง ถ้าใส่ใบเลื่อยนะ เราบางคนเอาน้ำไปใส่มันหลวมมันยืด
อืม
อ่า
น้ำใส่บ่ได้จังว่า
ว้าวเพราะว่าผมเคยใส่แล้วผมลูกค้าเอาไปใส่แล้วเอาออกให้พังไว้นี่มันบ่ แต่มันยดใส่นะเนี่ยมันยืดได้ เพราะว่าเหล็กกับน้ำมันโดนกันแล้วมันยืด
มันคือ คือฮ้อนคือคือฮ้อนคือ
เออแม่น
บ่รู้หรอกว่าบ่เคย
<laughs> นี่ก็ขึ้นลงแล้ว มีสีด้วย ตัวนี้ มันปลดสิเดี๋ยวมาเบิ่ง อันนี้ว่าง ตรงกลางเนี่ยว่าง
ว่าง
ตัวนี้คือล็อก
ลอง
ดักแก๊กล็อก อันนี้ล็อกขึ้นดักแก๊กข้างล่างเนี่ยหมุนจะไม่ขึ้น แต่ว่าจริงๆแล้วตัวล่างเนี่ยไม่ต้องล็อกเพราะว่าปล่อยเนี่ยมันจะไหลเลยเนี่ย ดันลงมา เออมันจะลงก่อน
ติดสีเป็นของใหม่อยู่
เออสีสี ลงเลยสุดปุ๊บ ปุ๊บแผ่นสุดท้ายนี่จะเหลืออยู่ประมาณสองนิ้ว แผ่นสุดท้ายเป็นยังขวาอีเลื่อยไม่เป็นฝามันก็เหลือสองนิ้ว
ครับ
ไม้ที่เจ้าเลื่อยออกเนี่ยเอามาห้องข้างล่างอ่า
มาห้อง
แล้วก็มันจะสูงขึ้น
เทคนิคนี้
แล้วก็นิ่มเหมือนเดิม
เทคนิคนี้ไม่ต้องบอกช่างหรอกช่างรู้อยู่
อ่านะ
<laughs>
มานี่ เวลาขึ้น เจ้าต้องเอานี่มาข้างหน้าแก๊ก เห็นไหม
อ๋อต้องเอาไม่ส่วน
เออมันดังแก๊กเลยต้องดังแก๊กถ้าบ่แก๊กนี่นี่
ครับ
มันจะให้มันทีกันได้ มันจะขึ้นไปเลยเอารู้มันเด้อ เนี่ย ขึ้นแล้ว อันนี้คือเซนมัน เนี่ย มันจะขึ้นไปเรื่อยได้เจ็ดสิบห้าแปดสิบเดี๋ยวมันฝืดสีแล้ว ใส่นี่ขึ้น ไม่เนี่ยโอ้ฝืดแท้เลย เอาลงอีกรอบมัน ให้สีมัน ดันลง เออ มันขูดสีออกออกเบิด มันมันมอน เอาโอเคเดี๋ยวเอาไม้มาก่อน เอาข้อไหน สมัครใจเอาเลยใหญ่สุดแห่งนี้
เอาใหญ่ๆ
<laughs> อันนี้ก็ได้เนี่ยไหม
โอ้อันนั้นไม่เสาผมครับ
วะอันไหน
นั่นนั่นนั่นที่เพิ่นนั่งอยู่หั่นน่ะค่อยงามเนี่ยใหญ่ๆนั่นน่ะ
นี่บ่ นี่ไงเสาเฮินเฮินปะ
นี่
อันนี้อันไหนนี่บ่
เอาผ้าไว้เลยละ
เออ
คือบ่เอาอัน ทอนนั่งอยู่หั่นเจ้าบ่ซอยบ่ใหญ่ๆน่ะ
โอ้ยนะครับ
เอา
บ่ซอยมัวไปเสาเนาะ
เอาเอานี่ก็ได้มาพี่จ๋ามา
เออ
เออผมมักง่ายๆสินะ
เอามันสม
อะ
พี่เขาจะให้มันสมศักดิ์ศรีไง
แม่
ไม่เวลาเราเลื่อยออกมาน่ะเอาไปลงน่ะมันถึงสวย <laughs>
สิว่าเอาใหม่ยังมาเลื้อยเด้
เออ
เออ
เอาจะมางัด